สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตปูนปั้น เมียฝรั่งอเมริกาค่ะ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วป้านิดทิ้งท้ายเอาไว้ ที่บอกว่าทำไมถึงอยากแต่งงานกับฝรั่งแก่หรือฝรั่งสูงวัยนะคะ ในส่วนตัวของป้านิดเองเนี่ย ป้านิด ตั้งเป้าเอาไว้แล้วนะคะ ก็คือลงโปรไฟล์อะไรในเว็บไซต์หาคู่เรียบร้อย ลงอายุเรียบร้อยว่าฉันต้องการผู้ชายอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ ที่แต่งงานกับผู้สูงอายุเยอะๆที่มีการอาอายุห่างกันมากๆนะคะ มันก็เป็นธรรมดาแหละนะคะ ก็จะมีการไม่เข้าใจกัน คือเขาเรียกว่าอะไรช่องว่างระหว่างวัยอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ป้านิดเนี่ย ถึงแม้ว่าป้านิดจะเป็น คนสวแล้วนะคะ แต่ว่าตัวป้านิดเองเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นคนที่มีหัว ค่อนข้างที่จะทันสมัยนะคะ ก็คือ สามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็มอง คนอื่นในแง่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเกิดช่องว่าง ระหว่าง สิบ สิบเอ็ด ปีที่อายุเราห่างกันนะคะ แต่ถามว่า มันมันมีปัญหาแบบนั้นเกิดขึ้น มีปัญหาหลายๆอย่างเกิดขึ้น เราจะทำยังไง เราก็จะต้องใจเย็นมากขึ้นนะคะเพื่อนๆขา ต้องใจเย็นมากๆ อันนี้ปกติแล้วเนี่ยป้านิดจะเป็นคนจิตใจดี แล้วก็จะเป็นคนที่ใจเย็นมากพอสมควร เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิต ในระหว่าง ห่างกัน สิบเอ็ด ปีเนี่ย มันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยที่จะมีปัญหาสักเท่าไหร่ มันจะมามีปัญหาช่วงที่ เวลาที่เขาป่วย เวลาที่เขาต้องเข้าโรงพยาบาลแบบนี้ซะมากกว่านะคะ นั่นก็หมายถึงว่า ในช่วงเวลาที่เขาป่วย ในช่วงเวลาที่เขาไม่สบาย มันก็จะเกิดแบบ คนป่วยอะเนาะเราก็จะรู้ อารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์หงุดหงิดเพราะว่าอะไรที่ ตัวเองเคยกินได้นอนหลับอะไรที่ตัวเองเคยทำก็ไม่ได้ทำอยากลุกอยากเดินอยากเหินก็ไม่ได้ไปอะไรประมาณนี้ มันก็เลย ทำให้เขาเกิด อารมณ์หงุดหงิดได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่า เราก็ไม่สามารถที่จะไปบ่นไปว่าอะไร มากมายนักเพราะเราก็รู้อยู่ว่าเราแต่งงานกับผู้สูงอายุนะคะ นี้ในส่วนของป้านิดเองนะคะแต่ว่าในส่วนของ คู่อื่นๆที่เขาแต่งงานกันห่างกัน มากกว่าป้านิด ยี่สิบสามสิบ ปีอันนั้น ป้านิดไม่ไม่ได้ไป ใส่ใจ กับ ชีวิตของคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นป้านิดก็จะไม่ไปพาดพิงถึงเขาเหล่านั้นนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาก็จะต้องมีเหตุผลของตัวเองด้วยกันทั้งนั้นแหละนะคะไม่ว่าจะแต่งงานเพราะอะไรนั่นมันเรื่องส่วนตัวของเขานะคะ ในสิ่งที่หลายๆคู่ หรือหลายๆคนที่กำลังคิดจะแต่งงานกับ ผู้สูงอายุอยู่ เราจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจนั่นก็คือหนึ่งแหละ เวลาที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยเราจะต้องดูแลซึ่งกันและกัน นะคะสองแหละ ถ้าหากว่า สุขภาพเขาไม่ดี เราก็จะต้อง เป็นผู้ดูแลจัดหาอาหารนะคะยกเว้นแต่ว่า เขาไม่ต้องการแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นป้านิดอยากจะฝาก คือมันจะมีปัญหาทั้งภาษาทั้งสุขภาพของเขาเราอายุน้อยกว่าเราจะต้องคอยเป็นผู้ช่วยเหลือเป็นผู้ดูแลเขานะคะเพื่อนๆนั่นก็หมายถึงว่าที่เขาแต่งงานกับเราเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เขาอ่ะเพื่อที่จะให้เรามาดูแลเขานั่นแหละนี่คือการสรุปในในในบทสรุปจริงๆนะคะที่ อ่า เขาต้องการแต่งงานกับ คนที่อายุน้อยกว่ามากๆจะด้วยสาเหตุนี้หรือบางคู่ก็จะด้วยเหตุผลทางด้านจิตใจบางคู่จะด้วยเหตุผลทางรูปร่างหน้าตาของผู้หญิง แบบนี้ก็มีนะคะ ฟังเรื่องราวของป้านิต ไปแล้วทำไมถึงอยากจะแต่งงานกับ คนแก่นะคะ อันนี้ป้านิตเล่าในส่วนของป้านิตหากเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ หรือถ้าต้องการจะแบ่งปันก็กดแชร์ค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้ว ท่านผู้ชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อว่าป้านิตมีคลิป ป้านิตมีเรื่องเล่าป้านิตก็จะได้นำมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม บาย